สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน สวัสดีค่ะคุณครูพีท
สวัสดีค่ะคุณครูนิดหน่อย
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุขกันนะคะ
ครูนิดหน่อยคะบ้านคุณครูนิดหน่อยนี่เป็นแบบไหนคะ
บ้านคุณครูนิดหน่อยเป็นบ้านไม้ค่ะคุณครูพีทแล้วบ้านคุณครูล่ะคะ
บ้านครูพิษเนี่ยจะเป็นทั้งบ้านไม้บ้านปูนชั้นล่างจะเป็นปูนค่ะครูนิดหน่อยแล้วชั้นบนจะเป็นไม้ค่ะคุณครูนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
เด็กๆคะบ้านที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะคะมันจะไม่เหมือนกันเอ๊ะมันมีแบบไหนบ้างคะคุณครูนิดหน่อย
มีบ้านไม้ค่ะ
มีบ้านปูนค่ะ
มีบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ
มีคอนโดมิเนียมค่ะ
โอเค
อ่าที่เมื่อกี้คุณครูพิษกับคุณครูนิดหน่อยก็แนะนำแล้วนะคะว่าบ้านจะมีแบบต่างๆแตกต่างกันทีนี้ภายในบ้านของเราก็จะมีห้องต่างๆค่ะคุณครูนิดหน่อยบ้านครูนิดหน่อยมีห้องอะไรบ้างคะ
บ้านคุณนิดหน่อยจะมีห้องนอนค่ะ
มีห้องนั่งเล่น
มีห้องน้ำด้วยค่ะ
มีห้องครัวด้วยค่ะเด็กๆ หยุดค่ะเมื่อกี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องบ้านไปพร้อมกับครูพิษแล้วก็คุณครูนิดหน่อยแล้วนะคะเด็กๆได้เรียนรู้ว่าบ้านมีแบบไหนบ้างและภายในบ้านมีห้องอะไรบ้างค่ะ
อ่ะวันนี้คุณครูนิดหน่อยจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านฝึกเขียนคำว่าบ้าน เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มจากการฝึกอ่านก่อนนะคะคำว่าบ้านเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ บอ อา นอ บ้าน บ้านไม่โท บ้าน
ค่ะเมื่อกี้คุณครูนิดหน่อยสอนเด็กๆฝึกอ่านแล้วนะคะทีนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้การเขียนคำว่าบ้านที่ถูกวิธีนะคะ ซึ่งคำว่าบ้านประกอบไปด้วยตัว บอใบไม้ สระอา นอหนู ไม้โท ค่ะเด็กๆเด็กๆลองฝึกเขียนตามนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้ฝึกอ่านฝึกเขียนคำว่าบ้านแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุขเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าบ้านที่เราอาศัยอยู่จะน่าอยู่เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็สมาชิกภายในบ้านจะต้องรู้จักดูแลช่วยเหลือกันนะคะ สัปดาห์นี้ คุณครูพิษกับคุณครูนิดหน่อยขอจบเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ